นักศึกษาภาคกสปป โปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้จัดโครงการประกวดภาพถ่าย สงขลามหาสนุก โฟกัสความสุขที่สงขลา เป็นโครงการที่จัดขึ้นภายใต้วิชาโครงการพิเศษ เพื่อให้นักศึกษาได้ใช้ความรู้ วิชาที่ศึกษาเล่าเรียนมาทั้งหมดนำมาประยุกต์ใช้ นักศึกษาได้เลือกที่จะทำโครงการประกวดภาพถ่าย โดยเล็งเห็นถึงความสวยงามของสถานที่ต่างๆในจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นเมืองที่มีผู้คน นักท่องเที่ยว นิยมกันมาถ่ายรูปอยู่เป็นประจำ ถือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดสงขลา จึงได้จัดทำโครงการเพื่อเปิดโอกาส และฟื้นฟูให้ผู้คนที่มีภาพถ่ายที่ถ่ายในพื้นที่จังหวัดสงขลา ได้ร่วมกิจกรรมส่งภาพถ่ายเพื่อเข้าประกวดในหัวข้อ สงขลามหาสนุก โฟกัสความสุขที่สงขลา ลุ้นเงินรางวัลกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โครงการได้แบ่งกิจกรรมออกเป็น สาม ส่วน โดยกิจกรรมที่ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์โครงการ และเปิดรับภาพเข้าประกวด กิจกรรมที่ สอง วันตัดสินภาพถ่าย และกิจกรรมที่ สาม พิธีมอบรางวัลและจัดแสดงภาพถ่าย เปิดรับภาพเข้าประกวด ทำให้มีผู้เข้าร่วมส่งภาพจำนวนทั้งหมด แปดสิบแปด ภาพ หลังจากนั้นจึงนำมาให้กรรมการตัดสินในวันที่ สามสิบ เมษายน ณ อาคาร หกสิบหก ชั้น เจ็ด คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา โดยกรรมการที่ให้เกียรติมาร่วมตัดสินมีทั้งหมด สาม ท่านคือ ท่านแรก อาจารย์ชาญวารีรัตน์ ท่านที่สอง ดรสุภฤกษ์เวชยาศิริน และท่านที่สาม อาจารย์วีรพันธ์ชัยคีรี โดยภาพที่ได้รับรางวัลมีดังนี้ รางวัลชนะเลิศ คุณวิหารขวัญดี ชื่อภาพ ความสุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง คุณพิชยวัฒน์ ปรุงศักดิ์ ชื่อภาพ ปลูกฝังศิลปวัฒนธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง คุณกัมปนาทแก้วลอย ชื่อภาพ Activeness City และรางวัลชมเชยอีกห้ารางวัลได้แก่ คุณศิวัฒน์ระกำทอง ชื่อภาพ พญานาคพ่นน้ำ คุณสุเมฆเพ็งโอ ชื่อภาพกวีศิลป์ คุณฮีรามานสาวานิ ชื่อภาพ ความสุขเกิดได้ทุกที่ คุณบวรภพทรัพย์เทพา ชื่อภาพ คนเมือง คุณธนวัฒน์เพชรรัก ชื่อภาพ เซลฟี่ที่สงขลา หลังจากนั้นทีมงานผู้จัดโครงการได้นำภาพไปจัดแสดงภาพถ่าย เพื่อให้ผู้คนได้เยี่ยมชมภาพที่ได้รับรางวัล โดยได้รับการเอื้อเฟื้อสถานที่จากภาคีคนรักเมืองสงขลา ให้จัดแสดงภาพถ่ายในโรงสีแดงหับโบหิน ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ซึ่งในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ได้จัดพิธีมอบรางวัลในเวลา สิบหก นาฬิกา โดยได้รับเกียรติจากท่านคณบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์นิตยาจิตรักธรรม มอบรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลในการประกวดในครั้งนี้ และมอบภาพที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ให้แก่คุณรังสีรัตนปราการ นายกภาคีคนรักเมืองสงขลา เป็นที่ระลึก
ศึกษา โปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ ซึ่งได้จัดทำโครงการประกวดภาพถ่ายสงขลามหาสนุก โฟกัสความสุขที่สงขลา ขอกราบเรียนเชิญ ท่านคณบดีคณะวิทยาการจัดการ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ นิตยาจิตรักธรรม ให้เกียรติกล่าวต้อนรับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
เกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวต้อนรับในพิธีมอบรางวัลโครงการประกวดภาพถ่ายสงขลามหาสนุกโฟกัสความสุขที่สงขลาที่นักศึกษาโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้จัดขึ้นในวันนี้สำหรับพิธีมอบรางวัลและการจัดนิทรรศการภาพถ่ายที่จัดขึ้นนี้เป็นผลงานจากกระบวนการจัดการเรียนการสอนของโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติและสอดคล้องกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาดิฉันขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้กิจกรรมครั้งนี้ของนักศึกษาโปรแกรมนิเทศศาสตร์เป็นกิจกรรมที่นักศึกษาฝึกประสบการณ์ในการเรียนแล้วได้มาร่วมกับกิจกรรมสงขลามหาสนุกซึ่งคิดว่ากิจกรรมนี้จะส่งเสริมให้ชาวสงขลาและและแขกที่มาเยือนสงขลาเห็นความงดงามของสงขลาผ่านภาพถ่ายที่ชื่อว่าสงขลามหาสนุกโฟกัสที่สงขลา
โดยการจัดแสดงภาพถ่าย จากโครงการประกวดภาพถ่ายสงขลามาสนุก โฟกัสความสุขที่สงขลา นี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้ผู้ที่สนใจหรือผู้ที่สัญจรเข้ามาได้ชมภาพหน้าโรงสีแดงหับโฮหิน